เฮ้ยเราถ่าย คลิปที่2ไว้เลยดีกว่า จะได้ไม่เสียเวลา3 2ถือกล้องไปดึง
เฮ้ย เราว่าถ่ายคลิปที่2เลยดีกว่าจะได้ไม่เสียเวลา
ลงมาลง
อุ้ย
จ้าจ๋าเดินมาเลย
ไม่มีไม้นะพี่
สวัสดี
ฉันชื่อดอร่า
สวัสดีค่ะอันนี้เป็นคลิปที่2ของเอง
สวัสดีค่ะอันนี้คือคลิปที่2ของเจเอ็มนะคะ
เพิ่มความมั่นใจมากขึ้นนะสวัสดีค่ะ
พี่หนูต้องพูดว่าอะไรนะ
สวัสดีค่ะอันนี้คือคลิปที่2ของเจเอ็มนะคะ
วันนี้ พี่วินต้นก็ให้ความรู้มาอีกหนึ่งอย่าง
วันนี้พี่ต้นก็ให้ความรู้มาอีกหนึ่งอย่าง
พี่วินต้นบอกว่า
พี่ต้นบอกว่า
คนที่ มีความกลัวคนที่เป็นผู้กล้า
คนที่เป็นผู้กล้า
ไม่ได้หมายความว่าไม่มีความกลัว
ไม่ได้หมายความว่าไม่ได้มีความกลัว
แต่มันมีบางอย่าง
แต่มันมีบางอย่าง
ที่สำคัญกว่าความกลัว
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 ที่สำคัญใช่ไหม กว่าความกลัว
ที่สำคัญกว่าความกลัว
ที่สำคัญกว่าความกลัว
ที่สำคัญกว่า
ความกลัว
เอาใหม่ที่สำคัญกว่าความกลัว
สำหรับคลิปที่2นี้สวัสดีค่ะ
สำหรับคลิปที่2นี้สำหรับดีค่ะ
เดินเข้าไปดูถูก
<laughs> สำหรับดีค่ะ
เดินเข้าไปดูถูกเอ้ย คนนี้เดินเข้าไปดูถูกน้อง
ดูถูกว่าเลย
ให้บอกว่านี่ ฉันเห็นเธอในคลิปเนี่ยใน TikTok เนี่ยอยู่ดีเด้งมาหาหน้าฟีดฉันเนี่ย
น่าเกลียดมากเลย
น่าเกลียดมากเลยไม่อายเหรออยู่ดีมาออกหน้าจอเนี่ยฮะ
ตบก่อน
ไม่ห้าม
พี่มันรุนแรงนะ
เบื้องหลังนะครับ กำลังถ่ายหนังเรื่องนี้อยู่
พี่ฉันทำไม
ให้ดูชื่อเรื่องก่อน
เดี๋ยวเถอะ
ถ่ายหนังเรื่องนี้อยู่
ทำตัวเรามันคือโรจการหน้าราชาแห่งกรุง
มากกว่านักดับเพลิงนะครับรอติดตามดูได้เลยนะ
ใช่ค่ะ
เหมือนเองอ่ะเนี่ยเองทำเงี้ย
พร้อมเอ็ม คนนี้คอย ปกป้อง เพื่อนนะ วันนี้จะมาดู
นี่ไงหนูปกป้องเพื่อนอยู่
แล้วว่าแบบ
กำลังถ่ายถือขาตั้งกล้องจะเก็บนะเข้าบ้าน กำลังเดินไปแล้ว คนนี้เดินมาเดินเจ้าจ๋าเดินมาเลย
หุยพี่จะ1 ทุ่มแล้วอ่ะ จะ1 ทุ่มแล้วเหรอ โอ้โหต้องกลับบ้านไหม
เดี๋ยวถ่ายกันนิดนึงเดี๋ยวเสร็จแล้ว
ทำท่าเหมือนทำท่าเก็บ
ของเลย
ทำท่า
เดินออกมาก่อน3 2เริ่ม จ้าจ๋าเข้าไป พอแล้วพอแล้ว
โอ้ย พี่ทำอะไรเนี่ย
ฉันเห็นแกอยู่ใน TikTok
เข้ามาเข้ามาอีกเข้ามาอีกไม่เห็น
ฉันเห็น ฉันดูคลิปฉันอยู่แล้ว คลิปเธอยังมาตัด
อยู่ดีๆคลิปแกเด้งเข้ามาในหน้าฟีดฉัน
ในดราฟีด
อยู่ดีๆ อยู่ดีๆ แกก็ต้องมาเข้าหน้าฟีดฉัน
ฉันเห็นคลิปแกใน TikTok
ฉันเห็นคลิปแกใน TikTok
แกไม่อายเหรอ
แกไม่อายเหรอ
ที่ออกมาหน้าจอแบบนี้
ที่ออกมาหน้าจอแบบเนี้ย แกไม่อายเหรอ
เจเอ็มบอกว่า หนูไม่อายหรอก
หนูไม่อายหรอก
เพราะหนูอายที่จะ ถ้าให้หนูไปแบเงินขอพ่อแม่ อันนี้หนูอายมากกว่า
แต่ถ้าให้หนูไปแบมือขอเงินพ่อแม่ อันเนี้ยหนูอายมากกว่า
ที่หนูออกมา ทำคลิป หนู แค่อยากช่วยพ่อแม่หาเงิน
ที่หนูออกมาทำคลิปหนูแค่อยาก ออกมาหาเงินช่วยพ่อแม่
คิดว่าหาเงินช่วยพ่อแม่ มันจะเยอะที่ไหนล่ะ แข่งกับพี่ไหมล่ะ ถ้านั้นแข่งกับพี่ไหมล่ะ
ยุง
แล้วคนนี้เดินเข้ามาแล้วบอกว่า นี่
เธอมาล้อเพื่อนทำไม
ทำไมมาล้อเพื่อนอย่างเงี้ย
เธอมาล้อเพื่อนทำไม
ใช่
โอ๊ยเอามา
ถอดแมสออกนิดนึงถอดแมสถือเสมอ เดินเข้ามาเลยแล้วพูดดังๆเลยนะ
ก่อนนะแป๊บนึง
เจ๊จ๋ามานี่เร็ว เดินเข้ามา
<laughs> อยากออกกล้อง
3 2เดินเข้ามา เดินเข้ามาไม่มายืนตรงนี้นะมันไม่เห็นจอ
ยืนข้างๆชายเอ็มเพราะว่าต้องติดไหม
นี่เธอมาล้อเพื่อนทำไม
ทำไมเรื่องของฉันฉันจะทำอะไรก็ได้
หันหน้ามาตรงนี้ หันมาแล้วก็บอกว่าทำไม เดี๋ยวไม่เรายืนที่เดิม <laughs> จะหันหน้ามา
ทำไมฉันจะทำอะไรก็เรื่องของฉันอย่ามายุ่งกับฉันไป
โอ๊ย
ไม่เอาไม่ผลักไม่ผลักไม่ผลัก
จะผลักทำไม ผลักทำไม
เอาใหม่ เดี๋ยวนะ
ยินกิ
เอ็มเป็นเพื่อนเรา
ฉันเป็นเพื่อนเรา
ทำคลิปเนี่ย
ฉันเอ็มเป็นเพื่อนรักเรา
พอแล้วมันมืดแล้วพี่ว่ามัน เดี๋ยวค่อยมาถ่ายใหม่ เดี๋ยวพี่จะหยุด
เฮ้ยเอ๊ะอีก1 นาทีจะ1 ทุ่มแล้ว
เดี๋ยวค่อยมาถ่ายใหม่
ดูกลับบ้านก่อนนะ อีก1 นาทีจะ1 ทุ่มแล้ว
ไม่เป็นไร
อยากออกกล้องเหรอพี่วินต้นเพื่อนหนูอยากออกกล้อง
อืม